ครับผมสวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ ลุงธิตกินเที่ยวครับผม วัตถุดิบหลักของเราก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ มี ปลาทูมันเค็ม ปลาทูเค็มมัน หนึ่งตัวแล้วก็ พริก ขี้หนูกระเทียมหอมแดงตะไคร้นะครับผมแล้วก็มีมะนาวนะครับ อ่ะมาต้องพูดมากนะครับผม เราพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เดี๋ยวนี้จะไปทำเมนู ทรงเครื่องปลาทู เค็มมันนะครับผมโอเค ผมทำเครื่องกันเลยครับ หั่นตะไคร้เป็นฝอยนะครับผม ใส่เยอะยิ่งดีนะผมเป็นสมุนไพรนะครับตะไคร้ นี่คืออวบๆเลยนะครับผม ไปเก็บมาจากสวนเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ อันนี้เป็นปลาทูนะครับปลาทู มาจาก ภูเก็ต พี่สาวทำมาให้นะครับ มันจะออกมันๆนะครับผม เค็มๆมันๆนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปทำทรงเครื่องกันนะครับผม เรียบร้อย กระเทียม พวกสมุนไพรนี่ใส่ไปเลยครับเยอะๆ ใส่นักๆครับผม นี่เป็นหอมแขกหอมแดงนะครับ ใส่เยอะยิ่งดีมันจะออกหวานๆหน่อย มันจะออกหวานๆหน่อยครับผมใส่นักๆ พริกขี้หนู มานี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ มีมะนาวเดี๋ยวจะผ่าตอน ที่ว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี ผงนัวนิดหน่อยนะครับผม แค่นั้น นะครับ โอเค ตั้งกระทะ ให้ร้อนนะครับผม กระทะร้อนได้ที่แล้วนะครับ น้ำมันลงไปนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้นะครับ ร้อนได้ที่แล้วนะครับ เอาปลาทูนี่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะผม เบาๆไฟเบาๆนะครับ กำลังหอมเลยครับผมกำลังหอมครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆนี่เหมาะขนาดครับ นี่ครับ มันจะหอมมากนะครับ หอมทะลุจอเลย เป็นเมนูกับข้าวนะผมเป็นกับเมนูกับข้าวบ้านๆนะครับผม บ้านเฮาเหนือๆก็ฮ้องปลาทูเค็มอ๋อ อันนี้จะเป็นปลาทูเค็มแล้วก็เอาคล้ายๆ ปลาทูเค็มมันนะครับผมมันแบบเค็มจะได้ครับ กำลังดีนะครับผม พี่สาวทำมาให้นะครับ ไฟเบาๆนะครับผม ระหว่างนี้เราจะเหยาะ น้ำเปล่านะครับลงไปนิดนึงนะครับผม นิดเดียว ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ที่แล้วนะครับผมน่าจะได้ที่แล้วผมเดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ เอาเครื่องเดี๋ยวเราเตรียมไว้ในเกียร์ครับผม เนี่ย ลงไปพัดเลยนะครับ ไปพัดให้หอมครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เราจะปรุงรสด้วย ผงนัวนะครับผม หอมๆเลยครับ อันนี้จะเป็น ทรงเครื่องสูตรลุงธิตนะครับผม ลุงธิตกินเที่ยวนะครับ แล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ แต่ถ้า พี่น้องท่านไหนนะผมอยากเอาไปทำนะผมก็ไปทำได้เลยนะครับอร่อย ส่วนกระเทียมตะไคร้อ่ะ ถ้าชอบแห้งกว่านี้ก็ผัดต่อไปได้แต่ ส่วนตัวผมครับผมจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมีเคล็ดลับ ที่เราต้องใส่เพิ่มนะครับผม ครับผมขั้นตอนต่อไป ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ มะนาวครับผมบีบลงไปเลยครับ สองซีกเลยนะครับผม นี่ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ ทรงเครื่องปลาทู เค็มปลาทูเค็มมันนะครับผม ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ คนเหนือบ้านเฮาจะฮู้ดีครับผมว่า <laughs> มันจะลำขนาดไหนครับผม แต่ก็อยู่ตี้ความมักส่วนบุคคลนะครับผมเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกิ๋นข้าวครับผม สวัสดีครับ